พากันเฮ็ดหยังน้อ
เฮ็ดว่าว
ว่าวอีหยังล่ะคือบ่เคยเห็น
ว่าวนกอ้วน
ว่าวนกอ้วน
แม่น เจ้าเคยเห็นว่าวขาดนี่ตกไกลสุดจักกิโล
ประมาณโลกว่าๆนี่ล่ะ
ตัวนี้บ่คันเพิ่นได้ขาดนี่ลอยอุ้งลุงอุ้งลุงพุ่นให้ว่าเขาขี่เมฆเลย หายไปเลยแหม
บ่ลงจักเที่ย
แม่นขาดสองตัวแล้วบ่ลงเลยเสียไปเลย
เสียไปเลย
แม่น
บ่ฮู้ไปตกไส
แม่น
บ่ลงพร้อม
แม่น ข้อยก็เงิดอยู่ดอก มันเป็นคือโคมลมนี่แหม
เป็นคือคมลมแม่นบ่
เบา ขนาดลมเปลี่ยนทิศบ่ตกเด้เพิ่นนี่ลอยเปลี่ยนไปนำลมเลยลมเปลี่ยนทิศนี่มันสิลอยเปลี่ยนทิศไปนำลมเฮาปล่อยไว้ทางหนึ่งบ่ยามคืนตื่นยามมื้อเช้ามาว่าวอยู่อีกทางหนึ่งเอา
เอ้าบ่ลงจักเที่ยนี่น่ะ
บ่ให้ว่าลอยอุ้งลุงอุ้งลุง
จั่งซั้นข้อยก็สิผูกเจ้าใส่กับว่าวนี่ล่ะ
เป็นหยังเป็นหยังซั่น
เอ้าลอยไปอุ้งลุงอุ้งลุงเนาะบ่ลงจักเที่ยเนาะ
โอ้ยอยู่นี่เสียวกันปวดเป็นน้ำว่าวเลยตัวนี้
เอ้า
โอ้ยเจ็บปวดแต่ว่าคำนี้ข่อยสิเฮ็ดตัวใหญ่อยู่ดอก
เอ้าเป็นหยังล่ะ
เอาเจ้าขึ้นไปนำ
โอ๊ยข้อยบ่ไปดอกเด้อไปซะเจ้า <laughs> ข้อยหาหม้องลงบ่ได้
ว่าวตัวนี้คิดค้นเองเด้
คิดค้นเองสูตรเอง
แม่นนี่พ่อเพิ่นเป็นคนคิดค้น
อืม
เจ้าบ่เคยเห็นดอก เออนี่คิดค้นเอง
พอเราคิดค้นติสูตรนี่
แม่น
สูตรบ่ลงจักเที่ย
พอแล้วคิดค้น ตอนแรกมันสิมีลักษณะคือปลาสลามนี่
เออ
ตัวแรกตัวแรกๆเลยเป็นคือปลาสลาม บัดนี้อีกตัวหนึง รองลงมาสิเป็นคือรูปคนนี่ปล่อยขึ้นไปเทิงฟ้าเหลียวเบิ่งคือจังเป็นรูปคนอยู่เทิงฟ้านี่
เป็นรูปคน
คือคนยืนอยู่สิ
อืม
บัดนี้เอาไปมาเป็นสูตรนี่บัดนี้ ตอนแรกมันสิเป็นคือปลาสลามเลยเป็นคุรุดคือปลาสลามต่อมาเป็นคือรูปคนยืนอยู่เทิงฟ้า
เออ เออ
ดัดแปลงไปดัดแปลงมาเป็นแบบนี้ล่ะ
อืม
แต่ว่าถามว่าที่ผ่านมาขึ้นดีบ่ขึ้นดีทุกแบบ
ขึ้นดีทุกแบบ
แม่น
แบบนี้นี่ขึ้นดีจนบ่ลงเลยขึ้นเบียดสูตรนี่
คล้ายๆกันนี่ล่ะ โอ้ยลงจังไหนเนาะให้ว่าลอยเป็นลมๆอุ้งลุงลุง
<laughs> สูตรนี้ข่อยมักมากเด้อสูตรนี้
มันก็ดีเนาะมันเบามันเบา
เออ
มันสิเป็นคือคมลมลมค่อยๆก็ขึ้นได้
ตัวนี้บ่
แม่นเดี๋ยวสิปล่อยให้เบิ่ง
บ่มีลมขึ้นบ่นี่
กะบ่มั่นใจแต่ว่าลมค่อยอีหลีลมแบบว่าพัดใบไม้ค่อยๆก็อยู่ได้
เอออยู่ลม
แม่น
บ่ลงจักเที่ยล่ะเนาะ
บ่ลงบ่ลง
เป็นตาเจ้าเอาไปปล่อยน้ำอยู่นี่
โยโอ้ย
<laughs>
เดี๋ยวเบิ่งเป็นหยังเดี๋ยวปล่อยให้เบิ่งเฮ็ดแล้วก่อนใกล้แล้วแล้วใกล้แล้วแล้ว
เอา เฮาถ้าเมืองตอนนั้นมันเสร็จแล้วเนาะตอนนี้พักไว้ก่อนเด้อ
เออ เออ นี่แล้วเด้ยายจ้อยนี่ผูกเขาเรียบร้อย
โอ้สำเร็จแล้ว
แม่นผูกสายสูงแบบนี้เด้นี่สามเส้นแบบนี้นี่
อืม
เอาหนึ่งสองสาม นั่นขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นไปลูกขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปโอ้ยยายเสียซื้อเสียงพ่อลูกขึ้นไปขึ้นไป เฮ้ยขึ้นไปขึ้นไป นี่ ต้นไม้เด้อนั่นต้นไม้เด้อนั่น <laughs>